อ่ะเดี๋ยวมีความน่ารักอีกรูปแบบหนึ่งครับแต่ว่าเป็นความน่ารักของสุนัขที่มีความสามารถมากๆคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับร่วมกับภาคเอกชนนะฮะวิจัยสุนัขดมกลิ่นครับคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับมนุษย์ฮะผ่านทางเหงื่อนะครับผู้ชมครับแล้วสามารถตรวจหาเชื้อได้ถึงวันละอย่างน้อยหกร้อยถึง หนึ่งพัน ตัวอย่างเลยครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ ความน่ารักแฝงไปด้วยความสามารถพิเศษแล้วก็ต้องชื่นชมครูฝึกด้วยนะฮะสามารถฝึกให้สุนัขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยดมกลิ่นคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ เป็นสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์สามตัวนี้นะฮะ สุนัขสามตัวในหกตัวที่ผ่านการฝึกดมกลิ่นจากเหงื่อมนุษย์ที่สามารถตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องบอกว่าลาบราดอร์นั้นเป็นสุนัขที่ถูกจัดว่าเป็นสุนัขที่มีความฉลาดอันดับต้นๆของโลกนะครับ แล้วการทำงานของสุนัขทั้งสามตัวนะครับก็จะทำงานร่วมกับรถอุปกรณ์ที่ชื่อว่าดมไวครับ โดยรถเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ห้องด้วยกันนะฮะประกอบด้วยห้องเก็บอุปกรณ์ห้องพักสุนัข ห้องสำหรับรับตัวอย่างแล้วก็ห้องปฏิบัติงานครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำเหงื่อที่มีสารระเหยจากร่างกายกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมาใส่หลอดเอาไว้ครับ แล้วก็จะให้นะฮะ สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์เนี่ยนะครับที่ว่าฝึกมาเนี่ยไปดมกลิ่นดูเดินไล่ไปเลยฮะ ทีละฐานทีละฐานนะครับถ้าเกิดใช่ฮะเขาจะนั่งเลยอย่างนี้นะฮะ พอกลุ่มตัวอย่างไหนครับมีเชื้อเป็นบวกนะฮะ สุนัขดมกลิ่นตัวนี้ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาจะนั่งเป็นสัญลักษณ์บอกฮะเหมือนกับถ้าเกิดว่าสุนัขต่างประเทศเนี่ยไปสำรวจคนที่ติดเชื้อมะเร็งนี่นะครับก็จะนั่งเหมือนกัน ซึ่งจากการวิจัยเนี่ยพบว่ามีความแม่นยำถึงร้อยละเก้าสิบหกเลยนะครับ
ว่าในส่วนของงานวิจัยก็ได้ทดสอบมามีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็ ในระยะที่เรายังไม่ได้เอารถออกไปเชิงรุกเนี่ยค่ะเราก็มีการเก็บตัวอย่างนะคะก็อยู่ในช่วงที่ประเมินความแม่นยำเพื่อที่จะให้มั่นใจว่า ในนี้จะเป็นส่วนที่จะไปช่วยคัดกรองได้ก็คือเหมือนเพิ่มขีดความสามารถของประเทศที่ว่าในหนึ่งวันตรวจได้เท่านี้ถ้าเกิดน้องหมาไปช่วยคัดกรองนะในกลุ่มที่อาจจะไม่ใช่สีแดงเข้มเป็นสีสีเหลืองสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ ช่วยคัดกรองได้อีกกำลังหนึ่งหรือจะเป็นการคัดกรองที่ทำให้ลดภาระเรื่อง พี ซี อาร์ นะคะการตรวจ พี ซี อาร์
ผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคยืนยันค่ะว่าการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากสุนัขดมกลิ่นจะช่วยลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ได้นะคะและในอนาคตค่ะสุนัขดมกลิ่นแล้วก็รถดมไวก็จะเป็นการตรวจเชิงรุกเข้าถึงชุมชนลดภาระในการตรวจของเจ้าหน้าที่ในสถานที่ที่มีคนจำนวนมากๆแล้วก็ลดการตรวจแบบสวอปด้วยค่ะ
รถของดมไวของน้องหมาเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่จะมาช่วยงานของการป้องกันควบคุมโรคนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ที่ได้รังสรรค์นวัตกรรมดีๆแล้วก็จะได้นำไปปฏิบัติใช้จริงในในพื้นที่แล้วก็จะได้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคครับผมครับ
ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่าสามารถให้สุนัขดมกลิ่นตรวจพิสูจน์ได้ ถึงวันละ หกร้อยถึง หนึ่งพัน ตัวอย่างเลยนะครับก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชมฮะ แล้วก็สำหรับรถดมไวคันนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นรถปฏิบัติงานชีวนิรภัยเคลื่อนที่ของสุนัขดมกลิ่นคันแรกของประเทศไทยด้วยนะฮะดูสิฮะหลายภาคส่วนเนี่ยก็หาวิธีการนะครับในการร่วมกันเพื่อป้องกันนะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับแล้วสุนัขก็คือว่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเราเคยได้ยินต่างประเทศที่ว่าเขาฝึกสุนัขกันนะครับเพื่อที่จะดมกลิ่นทั้งยาเสพติดเองเรื่องของวัตถุระเบิดเองนะครับหรือว่าโรคร้ายต่างๆเช่นอย่างโรคมะเร็งนะฮะแล้ววิธีการของเขาคือว่าฝึกจนเนี่ยถ้าเกิดว่าสุนัขเนี่ยไปเห็นว่าเอ้ยคนนี้เจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาก็จะนั่งเหมือนกันนี่ภาพที่เห็นนะฮะใครที่มีอาการติดเชื้อใช้แค่เหงื่อนะต่อไปถ้าเกิดว่าใช้สุนัขดมไวแบบนี้ไปนะฮะไม่ต้องสวอปใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครเคยแบบว่าลงสวอปไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าโอ้โหแหย่เข้าไปที่คอ จะมีอาการระคายเคืองคอมากๆแหย่เข้าไปที่รูจมูกนะฮะ ใครเคยเจอคงจะรู้สภาพดีว่าน้ำตาแทบไหลรู้สึกว่าเจ็บๆเหมือนกันแต่นี่เอาแค่เหงื่อไป
ค่ะ
นะครับ
ไม่ได้หมายความว่าพอไปดมแล้วเจ้าลาบราดอร์บอกว่าคนนี้ติดโควิดแล้วคนนั้นก็ติดโควิดเลยไปรักษาไม่ใช่นะคะเป็นแค่การตรวจคัดกรองในเบื้องต้นค่ะพอบอกเบาะแสแบบนี้แล้วก็จะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อในแบบ
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อยืนยันผลที่ชัดเจนนะคะเราจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเจ้าสุนัขเนี่ยแสนรู้
ครับ
แล้วก็จมูกไวแหมจมูกดีแม่นยำด้วยนะคะเพราะว่าเขามีต่อมรับกลิ่นไวมากนะคะไวกว่ามนุษย์ถึงห้าร้อยเท่าด้วยกันนะคะทีนี้วิธีการก็อาจจะมีคำถามตามมาว่าโอ้โหถ้าเอาสุนัขไปปฏิบัติงานใกล้กับเชื้อโควิด สิบเก้า แบบนี้เดี๋ยวสุนัขจะติดโควิด สิบเก้าหรือเปล่านะคะจริงๆวิธีการก็คือสิ่งที่สุนัขเขาจะดมกลิ่นเนี่ยค่ะก็คือตัวที่เป็นกลิ่นสารระเหยที่มาจากเหงื่อนะคะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะเขาก็จะนำเหงื่อเนี่ยค่ะเข้าไปไว้ในอุปกรณ์ก็คือสำลีแล้วก็จะอยู่ในชุดอุปกรณ์นะคะแล้วสุนัขก็ไปดมกลิ่นอีกทีนึงอีกต่อหนึ่งนะคะไม่ได้มีการสัมผัสกับเชื้ออย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าข้อดีมันมากกว่านั้นเพราะว่าสามารถที่จะตรวจได้อย่างรวดเร็วนะคะเขาสามารถที่จะดมกลิ่นแม้ว่าจะมีความเข้มข้นต่ำก็คือถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยได้กลิ่นแต่ว่าเขาเนี่ยได้กลิ่นแล้วนะคะแล้วก็แจ้งผลไวนะคะ
อืม ครับ
สองถึงสาม วินาทีเนี่ยเขาบอกรู้เลย
อืม
ว่ามันเป็นยังไงนะคะนี่คือสุนัขแล้วก็ตรวจได้ทีละมากๆนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะก็คือเขาเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจเพื่อที่จะลดภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะไม่ได้เอาสุนัขที่ไร้เดียงสาไปอยู่กับความเสี่ยงแต่อย่างใดก็ยังมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีอุปกรณ์ในการป้องกันความเสี่ยงอยู่
ครับ คือสุนัขดมกลิ่นนี้ครับได้รับความร่วมมือหรือว่าสนับสนุนจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขามีภารกิจนะอยู่ในภาคใต้มาก่อนด้วยนะฮะก่อนที่จะมาปรากฏตัวในกรุงเทพมหานครนะฮะตามรายงานเนี่ยบอกว่าคือ ได้รับการสนับสนุนนะฮะ จากบริษัทเอกชนครับ แล้วก็ลงไปสำรวจหรือว่าดมกลิ่นนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ แล้วก็ให้บริการตรวจคัดกรองแก่พนักงานบริษัทเอกชน และสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ สิบสอง สงขลาจำนวนกว่า ห้าร้อย คนนะฮะนี่ภารกิจเขาเนี่ยทำมาแล้วนะฮะเมื่อมีการระบาดของโรคโควิดในกทมนะครับสุนัขดมกลิ่นจึงได้เดินทางจากสงขลาเนี่ยมาตั้งจุดตรวจที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์แล้วให้บริการตรวจคัดกรองแก่บุคลากรของจุฬาผู้ป่วยติดเตียงโดยความร่วมมือของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็มีอาสาของพมเนี่ยลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างเหงื่อมาส่งตรวจแล้วจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ